คือใส่ ornament ใดๆได้องศาที่ถูกใจเรามากๆนะคะจนกระทั่งเราค้นพบว่า เราลืมพันไฟ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้องเกรซบอกน้องว่าให้ทำตัวเป็นธรรมชาตินะคะอยู่ใน vlog พีทน้องก็เลยทำตัวเป็นธรรมชาติแบบนี้
สวัสดีค่ะ
น้องเกรซนะคะจากน้อง Gracemaneerat นั่นเองนะคะน้องมาเรียนภาษาอังกฤษกับโกยูนี้แล้วก็อยู่ต่ออยู่ต่ออยู่ต่อเพราะว่าชีชอบ
หนูจะมาต่อที่นี่
ก่อนหน้านี้พีทก็จะมีเพื่อนๆแวะเวียนมามาช่วยพีทแต่งต้นคริสต์มาสเสมอนะคะแล้วพอโควิดเนี่ยก็เงาๆกันเองสองตายายกับลูกนะคะ
ส่งตายาย
ปีนี้เนี่ยก็ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกตินะคะก็เลยเนี่ยมีน้องเกรซมาช่วยกันแต่งต้นคริสต์มาสนะคะแล้วตอนนี้คือดูบนหัวเราคือจริงๆมันดูอุนจิมากแต่อยากให้ทุกคนดูใกล้ๆว่ามันเป็นต้นคริสต์มาสนะคะก่อนที่เราจะไปใดๆต้นคริสต์มาสเนี่ยก็คือชีเกรซหิวมาก ซึ่งจริงๆน้องอยากอาหารไทยแต่ว่าฉันน่ะก็คือความแบบเฮ้ยเราจะมาขึ้นต้นคริสต์มาสกันพร้อมผัดกะเพรามันมันไม่คือก็เลยพยายามแบบว่าเลือกเมนูที่ดูแบบมีความคริสต์มาสคริสใจนิดหนึ่งมาบอกคริสต์มาส
ต้มย
เดี๋ยวทำกับข้าวกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแต่งต้นคริสต์มาสกันครับ เธอและนี่คือสิ่งนี้ที่ฉันเลือกสรรมาเพื่อให้ชีเกรซสเต็กพายเฮ้ยฉันต้องการสตีเฟนจริงเพราะว่าต้องมีคนทำเกรวี่สตีเฟน I need you เป็นแบบคลาสสิกคริสต์มาสเมนูอีกสิ่งหนึ่งนะคะเขาเรียก pigs in blanket เป็นหมูที่ห่มผ้าห่มเว้ยแต่ว่าอันนี้เป็นแบบ posh version คือปกติมันไม่เป็นไม้มันเหมือนแบบที่ไทยที่เสียบไม้แล้วก็ขายมาด้วย
ำอ๋อ อ่าก็เลยเพิ่มมาอีกห้าปอนด์
ใช่ก็เลยแพงขึ้นมาโดยไร้สาเหตุอันนี้เรา hob ก็ได้ไม่
Hop คืออะไรอะพี่กระโดด
hob คือ hob คือเนี้ย
อ๋อ And why not call it a stove?
They actually call it cooker. American English เรียกว่า
See
stove British English เรียก cooker cooker เป็นชื่อจริง hob เป็นชื่อเล่นอยู่ๆก็มีสาระไงไม่แล้วประเด็นคือตอนแกรู้ป่ะเราเหมือนอะไรรู้ป่ะ
บ้า ต้นคริสต์มาส
เราเหมือนเทเลทับบี้ วันนี้เราเดินไปทำงานกันแบบสับ สับสน สับสนจ้ะที่เอาอันนี้มาเพราะว่ามันมีสิ่งนี้น้องเคยเห็นสิ่งนี้หรือเปล่าที่มันเป็นกระหล่ำจิ๋วกลมๆไม่ไม่ใช่อันนี้คนละพันกัน
อันนี้คือแบบโตไม่เต็มวัย อ๋อ
กระหล่ำรสเดียวกันแต่ว่าอันนี้เขาจะแบบว่าเติบโตมาแบบเป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้มันจริงๆมันเป็นอีก symbol หนึ่งของคริสต์มาส
อ่า
It's called Brussels sprout จะเห็นอันเนี้ยแบบเป็นการ์ดเป็นรูป Brussels sprout หรือเป็นเออหรือเป็นของเล่นที่มีรูป
Really?
Brussels sprout ตลกมากบางคนเขาเอามันไปทำเป็น wreath ด้วยนะ
ฟองลีด
Same thing
Really?
พวงคริสต์มาสอะที่มันกลมๆอะ It's called wreath ซึ่งพี่คิดว่ามันคือสิ่งเดียวกันกับพวงหรีดซึ่งถ้าผิดก็
อ่าอ่าอ่า
correct ได้นะคะสามารถ educate เราได้แต่เราเดาว่ามันคือสิ่งเดียวกันเพราะว่าอันนั้นนะเขาเรียก wreath ทุกคนคะแล้วดูสิคะเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นกล่องเอาใหม่และตอนนี้นะคะพีททำการอบแป้งพายให้น้องเกรซเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่แบบนวดแป้งมาสามวัน
อุ๊ยอุ๊ยพี่ทำขนาดนี้เพื่อนหนูเลยเหรอพี่ไม่หลับไม่นอนเพื่อนหนูเลย
ใช่แล้ว ใช่พี่แบบว่าเอาเข้าเตาเรียบร้อยแล้ว
ที่หนึ่งนะ
แล้วอันนี้แค่แบบเอาเข้าตู้เย็นรอไว้เฉยๆใช่จริงๆใช่อันนี้แค่เอาไปอุ่นเฉยๆอย่าหยิบกล่องขึ้นมาเดี๋ยวรู้
อ๋อที่มันเย็นๆเพราะว่าอย่างนี้นี่เอง
คือมองออกไปอะบ้านนั้นอะมันมันแต่งเต็มอยู่เราเห็นต้นคริสต์มาสบ้านนั้นเราเลยจะควรจะสู้ด้วยกันเอาต้นของเรามาวางไว้ตรงนี้ไหม
ใช่พี่ดูระเบียบเขาอย่างไฟแบบว่ายังไง
ก็มันก็จะมีแบบมุมนี้แทนต้นไม้ตรงนี้ หรือว่าแบบมีมุมนี้แต่ตรงเนี้ยก็จะอยู่ติดกับห้องน้ำแมว ซึ่งก็จะแบบแปลกนิดหน่อย ลองหลบลิขสิทธิ์วันไหนที่คุณท้อก็ขอให้รู้ไว้ว่ายังมี Pigs and Blankets ที่ดังสู้สู้
แหง
ไม่ขำ ไม่ขำหรอแห้งหรอ
อ่ะพี่ขอใหม่แต่หนูขำให้
ไม่เอาละ
อุ้ยดูดีแล้ว
ยังมีหรือเปล่าดมสิ ก็เลยใส่ผงนัวลงไปให้เกรซกินนะ
เชฟ แค่กินได้พอค่ะหนูกินง่าย
จริงฉันซื้อเกลือมาจากฝรั่งเศสด้วยนะ
บ้ามันยังไง
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงลองเลยละกัน
โฟกัสค่ะโฟกัสหนู
เออ
เค็ม
เอาแบบพอแบบคำๆสะเก็ดดาวอะไรเงี้ย
สเก็ตดาว
แกเจ้า เฮ้ยเธอทันด้วยเหรอ
ทันเชฟปะตื้อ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 
เอ้ย วิธีการใส่ซาวแบบยทบ
A few minutes later.
จบ นี่ฉันมีแบบปลอกหมอนเว้ย ฉันคิดว่าแบบสีเหลืองมันจะไม่คริสต์มาสซี่ ให้เข้ากับธีมสีคริสต์มาสของบ้านฉัน เพราะว่าปีนี้จะพยายามเป็นธีมแบบ rose gold ไม่แล้วฉันน่ะมีความรู้สึกนะเว้ย
ว่า
มันใส่ไม่พอดี เฮ้ยลุ้นน่ะมันจะเข้าปะวะ
เป็นไปได้ เป็นไปได้
อุ้ย
สวยเลยมันเป็นความเงาเงา
rose gold แพงมาก เข้าไม่สวยสิจะเครียดเลย สตีเฟนต้องด่าแน่เลยในสามสองหนึ่งสตีเฟน
แกะดีๆยังไงอะ
look at new pillowcase ต้องรีบพูดตอนที่เกรซอยู่เผื่อเขาจะแบบเกรงใจไม่กล้าด่า ถ้านั้นได้นี่ก็ต้องได้ปุ่มวะ เฮ้ยทำไมมันดูเล็ก
แน่นอนว่าพี่คิดเองมันขยายแต่มันจะขยายพองเองถูกต้อง
เดี๋ยวมันจะขยายฉันชอบความแบบฉีดยากันเองของเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมันแอบใหญ่ไปนิดนึงเลยแก
บ้าก็ใส่ได้
เป็นแบบ oversize ปลอกหมอนแบบ oversize ดูไม่ออกเลยเพราะว่าในกล้องก็คือสีแบบ washed off มาก แต่ว่า คือพี่พยายามที่จะให้มันเป็นแบบ rose gold เลย
ดูมือนั่นเลย
Merry Christmas อุ้ย look good โอ้เราดูแว่นกูก็เพลงของคนใส่แว่น
หุย
ดูดีโคตรๆอุ้ยสุกปะวะ
แล้วก็ไปสู่ข้างในอ่ะ
ได้เหรอวะ
ได้ได้
ไม่แล้วสิ่งที่ฉันคิดมาแล้วคืออะไรรู้ปะทุกอย่างถ้ามีโรสแมรี่แปะจะดูคริสต์มาสเลยเว้ย สมมติแปะเข้าไปปึ๊บ
อุ๊ย
เอาคริสต์มาสเลย
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ยคริสต์มาสแต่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 
โอ้ my god ยังไงไหนบอกไม่เวอร์เบา
ก็ปะ เบามากเกรงใจเกรซมาก ก็คือไม่ใช่เกรซที่งงนะคะ คือตอนนี้ฉันคืองงแล้ว Moment of truth ก็คือทุกอย่างที่แปะมาเอาออก
ๆอ้าว
ก็คือแปะให้สวยไงถ่ายรูปยังถ่ายเสร็จแล้วเนาะถ่ายเสร็จแล้วเอาออก
อ๋อ
เฮ้ย แป้งที่ฉันนวดมา
ยังยังอีก
ยัง If anything it smells good.
Oh yeah it smells amazing
เออเออเอออ่าคลิปนี้ให้ให้แขกก่อนให้แขกก่อนค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะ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 
เชิญค่ะเชิญค่ะ เย้ ก็คือเนื้อเนี่ยพอมีอันเนี้ยแล้วแบบมันเป็นภาพจำของความคริสต์มาสนะจริงๆมันก็แบบราดอีนี้ได้อะไรเงี้ย
อ่าเกรวี
ใช่ เฮ้ยมันอร่อยเลย พายพายพายอร่อยอ่ะแล้วมันทำง่ายด้วยนะโยนเข้าไปในเตา เหนื่อยตรงนวดแป้งนิดหน่อยต้องลองอี pigs in blanket มองมองไม่ออกหรอกชูเฉยๆไหนดูซิอี pigs in blanket ที่มีใบไม้ อุ้ยไฮโซอยู่นะ
แปลว่าห้าปอนด์ที่จ่ายมามันคุ้มค่า
อีใบไม้นั้น
อืม
อร่อยจริง
เพราะว่าหนูมาช่วยวันนี้
สุดยอดเงินเกิดสมแล้วนะคะ ยอทบโนหนึ่ง อืม ฝีมือทำอาหารพัฒนาเพราะว่ามาเรียนต่อที่อังกฤษกับโกยูนี้ เพราะว่าได้ใช้ชีวิตด้วยตัวเองและได้ทำอาหารด้วยตัวเองใช่โยงขายทั้งหมดกินเสร็จเราจะได้แต่งต้นคริสต์มาสกันครับ
แผนเชื่อมโยง
นี่คือต้นไม้นี่คือตรงนี้ที่เราจะเอาไว้เราจะต้องแบบตัดสินใจว่าจะเอาด้านไหนเป็นด้านที่เราจะ present เพราะว่ามันเป็นต้นจริงเพราะฉะนั้นมันจะไม่ symmetrical เว้ยเพราะงั้นพี่จะหมุนแล้วเกรซต้องบอกว่าด้านเนี้ยสวย
โอ้โหยากละ
แล้วพี่ก็จะหยุด
ให้หนูหมุนแทนไหม อย่างนั้น สวยยัง
ยังไม่ได้ขยับเว้ย อุ้ยอ่ะไหนดูสิเออลองลองอีกนิดลองอีกนิดลองอีกนิด พอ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  เหมือนกันทุกด้านนะเกรซเอาเหอะด้านนี้แหละ <laughs> เริ่มเลยฉันมีแบบไปซื้อมาจากปารีสด้วยนะฉันงงมากว่าเมื่อไหร่คุณจะหยุดซื้อพยายามที่จะให้มีความแบบ rose gold แก เฉลยยังว่าต้นไม้สีชมพูนะ rose gold คือกระดาษ
อ๋อค่ะ
ที่เธอจะเข้าไปกล่องไม่ได้ หล่อนตัวอ้วนเข้าใจไหมอันนี้ก็จะเป็นของจากแบบปีก่อนๆอะไรอย่างงี้ที่เป็นธีมแบบขาวเงินเพราะว่าคอนโดเก่าพี่มันจะแบบเป็นสีแบบขาวๆเว้ยบ้านใหม่มันจะแบบเขียวๆไม้ๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยมาเป็นแบบ
อืม
natural ป่าไม้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างนั้นแบบอาจจะต้องมีความแบบ rose gold นิดนึงสีที่มันดูใกล้ธรรมชาติขึ้นอะไรเงี้ยสีแบบออกโทนแดงซึ่งเอาจริงๆพี่ไม่รู้เว้ยว่ามันจะ work ไหมเราก็จะแบบมาลองกันตรงเนี้ยถ้ามันไม่ work เราก็เป็นสีขาวเหมือนเดิมมา safe safe ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ อันนี้คือที่เพิ่งซื้อมาแกะได้
ว่าพี่ให้หนู
ให้หนูแกะ
อ๋อ
Christmas come early this year เนี่ยก็เลยเป็นแบบธีมแบบป่าๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่หลุดสีเงินอันนี้มันสวยอะสำรวจดิว่าตกลงเรามีแล้วจริงปะวะ
ติ้ง
เฮ้ยมันก็หน้าตาไม่เหมือนกันป้าคนเราก็จะมีเกล็ดหิมะหลายเกล็ดก็ได้ป้า
ก็ถูกต้องที่ตัดสินใจแบบถูกต้องที่สุดร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ฉันว่าเราก็มีเกล็ดหิมะหลายเกล็ดได้เว้ยเปิดซิงประสบการณ์น้องเกรซนะคะครั้งแรกกับต้นคริสต์มาสจริงและการแต่งต้นคริสต์มาสเป็นไงคะกลิ่น
ไม่มี
<laughs> เราทั้งหมดล้วนจมูกตันไปหมดแล้วนะคะ
หรือว่า
อุ๊ยปิวกี้คือตลกมากอะนั่งนั่งเป็นก้อนอยู่ตรงนั้นอะ
น้องกำลังเล็งเป้า
น้องไม่แบบกวางเรนเดียร์แบบอ้วนตุ๊บอะ
<laughs> หนูก็นึกว่าอะไรกลมๆอ๋
ไม่น้องเป็นกวางเธอ
อ
ดูดิน้องเป็นกวางอ้วนตุ๊บคนน่ารัก I love น่ารักมีหางด้วยนะเริ่มแล้วหรอเริ่มแล้วหรอ
ใจเย็นจ้าเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเลย
ปิวกี้ชิ้นที่ดูเวอร์กว่าชิ้นอื่นอย่างเงี้ยจะเรียกว่า
โอ้โห
statement pieces อุ้ยแต่ ว่ามันเป็นแก้วอะรู้สึกแบบไม่ปลอดภัย ปีนี้ต้องได้อันนี้ขึ้นไปมันแก้วมันสวยอะโอ้ยอันนี้ก็คือรู้สึกว่าบิวกี้ต้องกินแน่ๆเลยอะสวยฉันรัก snowflake ทุกอันของฉัน
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night
เฮ้ยมันก็น่ารัก
underneath the mistletoe.
ฉันจะลองเอา e rose gold นี่แปะเข้าไปแล้วนะ e rose อุ้ยอุ้ยแมวออกมาจากไหนเอ่ย <laughs> มันเป็นงานประดิษฐ์อยู่ประมาณนึงนะ มันแอบแบบยัดเข้าไปยากนิดนึงของทุกคนด้วยความพอมันเป็นต้นจริง มันไม่เหมือนแบบต้นปลอมมันก็ใบมันจะลู่เข้าไปเลยใช่ไหมแต่พอมันเป็นต้นจริงอะใบมันจะแบบมันจะขาดมันจะอะไรสักอย่างหนึ่งนอกจากแบบเราเอากรรไกรตัด ถ้าใส่เข้าไปแล้วได้ก็คือแปลว่าได้
ได้
เฮ้ย
ได้อ่ะ
เฮ้ยอะตราบใดที่มันอยู่ก็คืออยู่
อยู่
Everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with
แต่อันเนี้ยทำใจไว้แล้วว่าแบบโอเคอันเนี้ยหกปอนด์ใช่ปะก็แบบ
ฮะ
ถ้าอันเนี้ยหกปอนด์ก็คิดว่าถ้าบิวกี้ชอบก็เอาไปเลยลูกเป็นของขวัญวันคริสต์มาสน้อยใส่มงกุฎอืมเรียบร้อย
เอีย เอีย
อันเนี้ยน่ารักมากเลยดูดิ
น่ารักมากมันหนักไหมไม่หนักไม่หนัก
จริง
Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
มันขึ้นมาอีกสักแถวได้ไหม
เออไม่ต้องเห็นก็ได้โอ๊ยแมวน้ำเหรอทุกคนคืองี้นะพอมันเป็นต้นจริงอ่ะเราก็จะไม่สามารถหักบิดงอมันให้ตามต้องการเหมือนเวลาเป็นต้นปลอมที่มันเป็นลวดใช่ไหมเราก็ต้องแบบในเมื่อเราบิดกิ่งต้นคริสต์มาสไม่ได้เราก็บิด ornament เราขึ้นมาตั้งเลยนะคะให้มันแบบเออก็ซื้อมันนะเฮ้ยมันก็มาอยู่หรือเปล่า
มานี่อุตส่าห์สโนฟง snowflake
เนี่ยเนี่ยน่ารัก snowflake ก็คือเลิศมากอันนี้เป็นสองชิ้นใหม่ปีนี้ต้องได้เฉิดฉายอยู่ด้านบน
น้องสองคนนี้จากปารีสนะชิ้นนี้ก็ที่ไปซื้อกับพี่ลูกกอล์ฟนะคะจากเมืองลีวิสแต่ละชิ้นมันก็มี memory ของมันเนาะก็เป็นความน่ารักของความคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย
Fifteen minutes later.
แล้วคือเราก็คือใส่ ornament ใดๆได้องศาที่ถูกใจเรามากๆนะคะจนกระทั่งเราค้นพบว่า เราลืมพันไฟ ประเด็นคือวันนี้สตีเว่นน่ะนางปวดหัวนางก็เลยไปนอนก่อนเว้ยเราก็เลยขาดมันสมองที่สำคัญไปเลยก็เหลือคือชะนีสองคนที่แบบ
คนเดียวนะคนเดียว
จิต เอาเหรอไม่นับตัวเองด้วยหรอ มุ่งมั่นอยู่ที่ ornament จนแบบลืมไฟแล้วตอนนี้ก็คือเราจะต้องแยงไฟเข้าไปยังไงให้มันไม่กระทบกับของเรา ทางนั้นก็คือเต้นแบบลอยตัวเราเว้ย
น้อย
I've longed for this moment to have you for myself.
แต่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 
ก็คือกรรไกรตัดต้นไม้อยู่ไหนก็ไม่รู้เพราะอันนี้ตัดไม่ขาด
พี่ทำได้เราเป็นผู้หญิงแกร่ง เฮ้ย
อุ้ย
ว้าว สวยมาก สวยมาก
ใดๆในทั้งหมดนะคือต้นจริงอ่ะยากทุกตรงง่ายอย่างเดียวเลยคือวางดาว เพราะว่าต้นปลอมอ่ะวางยากมาก
Another year went by, but the difference this time.
ก็คืองงมากว่าวางถุงเหมือนแบบ Windows Display หน้าร้านไว้ company แต่จริงๆก็คือไม่คือเป็นแบบแบรนด์ที่ชอบซื้อไปนี้ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ย That's it for today นะคะทุกคน วันนี้ต้องขอบคุณน้องเกรซด้วยนะคะ ที่มาช่วยกันแต่งต้นคริสต์มาสจนออกมาสำเร็จเป็นสิ่งนี้
ดีมากๆเลยค่ะ
อย่าลืมไปติดตามน้องเกรซกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปคริสต์มาสวันพรุ่งนี้ <laughs> วันคริสต์มาสแล้วจะเป็นอะไรไปติดตามกัน อย่าลืมกดติดตามกันด้วยตรงนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป Vlogmas ก่อนหน้านี้อย่าลืมไปย้อนดูกันให้ครบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้ว bye
หาตัวจับยาก
วันนี้ให้เกรซ ไปราคาออกอย่างวะเร็วไปราคาออกเลยโป๊ะแตก ให้ รู้สึกว่าน่ารักดี
Oh my god น่ารักมากขอบคุณค่ะ
เก็บไว้เป็น memory of your first Christmas in the ยู
นั่นน่ะ
เค first Christmas tree first ornament ให้มันน่ารักไปตั้งโต๊ะก็ยังได้เลยเนี่ยห้อยกระเป๋า ห้อยกุญแจ ห้อยอะไรก็ได้
พี่พีชให้มาค่ะ
เกินไปมาก
จะไปขิงเพื่อน เพื่อนดูอยู่ปะ
อืม น่ารัก Happy Christmas
Thank you.
It is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself. In a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything to be perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.